ประชาชนนะคะคุณผู้ฟังยังอยู่กับปุ๊กอนุมาเกษตรพืชผลแล้วก็ทีมงานคนขยันหลังไมค์นะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดไหนอยู่กรุงเทพมหานครโทรหากันได้นะคะจะได้ช่วยกันค่ะไปที่สายของคุณปู่นพพลสุขภูมิอายุหกสิบสองปีคุณปู่เนี่ยขาขาดด้วยนะคะเพราะว่าผ่าตัดเนื่องจากเป็นเบาหวานเนาะแล้วก็ เพิ่งเพิ่งตัดขาไปสองปีแต่คุณปู่นักสู้ นะยังทำมาหากินรับจ้างนะคะแล้วก็ดูแลนะคุณย่าทวดแถมมีหลานนะฮะมีหลานสาวคนหนึ่งอายุสิบห้าปีซึ่งเป็นเด็กกำพร้านะฮะคุณพ่อเสียชีวิตแล้วคุณแม่เขาก็แยกครอบครัวไปใหม่แล้วคุณปู่บอกว่าคุณปู่อ่ะ อยากจะให้หลานได้เรียนต่ออาชีวะแต่ประเด็นคือไม่มีเงินเนาะเดี๋ยวต้องคุยกันปู่นพพลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปู่นพพลคะเรามีสายของนักมีสายของท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณฐานวัฒน์พรนิธิดลวัฒน์อยู่ในสายเดี๋ยวไปขอความช่วยเหลือท่านด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะท่านพมฐานวัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณฐานวัฒน์พอจะได้ยินที่คุณปู่นพพลเล่าเล่าเรื่องราวของครอบครัวให้ฟังแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ได้ยินครับผม
นั่นแหละตัวปู่นพพลก็ก็อายุหกสิบสองปีขาขาดจากเบาหวานน่ะเนาะค่ะรายได้ก็มีแค่พันกว่าบาทจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ
ได้ยินครับ
หลานก็อยากเรียนหนังสือก็ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนมาส่งหลานหลานจะเรียนต่ออาชีวะที่อยุธยาค่ะทางท่านพมฐานวัฒน์
ครับ อืม
พอมีแนวทางสงเคราะห์ได้ไหมคะ
อ่าฮะต้องต้องถามคุณนพนพพลก่อนอย่างนี้ก่อนว่าหลานไปสมัครเรียนที่ไหนครับ
ไอ้เทคนิคพระนครศรีอยุธยาครับเขาได้โควต้า
อ๋อ
อ๋อ
เขาได้โควต้าจากโรงเรียนน่ะได้เข้าไปเรียน ในโควต้าครับ
ค่ะ
ครับผม อ่าอย่างนี้ครับ เรื่องรายละเอียดในเรื่องของการให้การช่วยเหลือครอบครัวของ คุณนพพลเนี่ยทั้งตัวคุณนพพลกับตัวเด็กเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมพมเนี่ยคงต้องขออนุญาตลงไปในพื้นที่ครับลงไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดและสิ่งที่จะทำได้ต่อไปอาจจะเป็นในเรื่องของการประสานสถานศึกษาอาชีวะ
อืมอืม ค่ะ อ่า
แห่งนั้น
ค่ะ
เพื่อความชัดเจนว่า ในกรณีถ้า น้องไม่มีเงินทุนเกี่ยวเรื่องของการเรียนเนี่ยทางสถานศึกษาจะสามารถ support อะไรได้บ้างช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางพมก็จะถึงแม้พมจะไม่มีทุนเกี่ยวเรื่องของการศึกษาแต่พมก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะให้การช่วยเหลือครอบครัวคุณนพพลแล้วก็ตัวเด็กครับให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
จ้าลุงนพพลจ้ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กอ่ะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ผมได้ไปอบรมรับไก่
ฮะ
ได้ไก่ยี่สิบห้าตัวอาหารเก้ากระสอบแล้วก็ที่ใส่ข้าวให้ไก่ใส่น้ำให้ไก่
โอ้โห
ที่พมจที่อยุธยา
เลี้ยงเนี่ยอ่ะอันนี้ไก่ไข่ใช่ไหมฮะเลี้ยงไก่กินไข่
ไก่ไข่ครับ
อ๋อ
ไก่ไข่
ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณฐานวัฒน์พรนิธิดลวัฒน์ที่ช่วยนะคะดูแลคุณลุงให้อย่างดีดีใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากพี่ปุ๊ก
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วิว